GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู ตำนานที่ยังมีลมหายใจมามากกว่า กี่ปีแล้วล่ะ น่าจะ 40 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เป็น Final Edition นะครับ แต่ว่าบ้านเราเนี่ย ยังไม่ได้มีขายนะครับ ปีนี้สีของปีนี้จริงๆก็คือจะเป็นสีขาวแล้วก็สีเทานะครับ ปี 2566 นะครับ ก็ยังเป็นตัวสีเทาแล้วก็สีขาวนะครับ ส่วนนี้จะเป็น ปีเก่านะครับ เราได้รถมาจาก Yamaha Rider Club นะครับพี่เกษตรนวมินทร์นะครับ ใครอยากลอง feel นะครับ SR 400 ว่าเป็นยังไงนะครับ สตาร์ทเท้ามันเป็นยังไงนะครับ หรือว่า kickstart เนี่ยมันเป็นยังไง ไปลองได้ที่ Yamaha Rider Club นะครับ แต่ เราพามาดูกันก่อนดีกว่าว่าโดยรวมเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ SR 400 คือ ตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ย 40 ปีมีแค่เปลี่ยนในส่วนของตัวพวกดิสเบรกหน้าแล้วก็ระบบหัวฉีดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นตัวคาร์บิวเรเตอร์นะครับ มาเริ่มมาที่ในส่วนของเรือนไมล์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ SR 400 เลยนะครับ จะมี 2 วงกลมๆ ด้านขวาจะเป็นรอบนะครับ แล้วก็มีบอกเกียร์ว่าง ไฟสูง ไฟเลี้ยวนะครับ จะมีอยู่ด้านขวามือ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวความเร็วนะครับ แล้วก็ระยะที่เราใช้รถมาตอนนี้ใช้รถมาเกือบ 40,000 โลนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็คือหมุนเอานะครับ จับทริป นะครับเบอร์บางคนเต็มถังแล้วอยากวิ่งอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ก็จับทริปเอานะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟโชว์ส่วนของตัวเครื่องแล้วก็น้ำมัน นะครับ ทั้งคันเนี่ยจะเป็นแบบโชว์ความเป็นโครเมียมซะเยอะนะครับ โครเมียมตัดกับสีดำ กุญแจได้เป็นแบบนี้ นะครับ กุญแจจะเป็นทางอันนี้เป็นสีน้ำเงิน SR 400 สีน้ำเงิน ก็ไม่มีอะไรมากครับ ล็อกคออะไรก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย จะรวมอยู่ที่เดียวเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะมาล็อกที่คอ แต่เนี้ยคือออกแบบมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ในส่วนของตัวประกับทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นตัวปั๊มน้ำมันดิสเบรกหน้านะครับ แล้วก็เป็น off run ตรงนี้นะครับ จะมี off run หลายคนนี่ตกม้าตายมาแล้วครับ ปิด off run ไว้แล้วก็สตาร์ทไม่ติด ต้องให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟฉุกเฉินนะครับ ไม่มีสตาร์ทให้เป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นคลัตช์ นะครับ คลัตช์ก็จะมีตัวใครเคยใช้รถอยู่แล้วก็รู้แล้วจะเป็นตัวหมุนนะครับ อยากได้อ่อนได้แข็งก็หมุนเอานะครับ ทางด้านประกับด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟ passing นะครับ แล้วไฟเลี้ยวแล้วก็แตรนะครับ ส่วน มือจับก็จะเป็น ออกแนววินเทจเลยนะครับ จะเป็นเหมือนตัวขีดๆจับนานๆแล้วก็นุ่มมือดีเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับ ก็จะเป็นกระจกทรงวินเทจเลย นะครับ สีเงิน แต่อันนี้คือ ดูแลระดับหนึ่งครับ จริงๆ ถ้าเกิดคุณเป็นรถตัวเองเนี่ยก็ต้องไม่มาขัดเพื่อให้ตัว โครเมียมเนี่ยดูแวววาวแล้วสวยงามกว่าเดิมนะครับ นี่เลยมาดูในส่วนของตัวไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ทุกอย่างจะเป็นทรงกลมหมดเลย นะครับ ไฟหน้ายังเป็นในส่วนของตัวหลอดไส้อยู่นะครับยังเป็นของหลอดไส้อยู่ คือทั้งคันเนี่ย Made in Japan ทั้งคันนะครับ บอกก่อนเลยว่า SR 400 เอาของ Big Bike Yamaha ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น Made in Japan ทั้งคันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไว้ใจเนี่ยเรื่องของ ความทนทานและความประณีต ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรก็เป็นทรงกลมนะครับโช้คหน้านะครับ จะมีถุง จะมียางกันฝุ่นนะครับแตรอยู่ตรงนี้นะครับ โช้คหน้านะเป็นแบบว่าธรรมดานะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็น upside down เป็น telescopic ธรรมดาเห็นไหมเขาใส่มีตัวกันยางหดกัน นี่ด้วยเห็นไหมเกี่ยวไว้นะครับ นี่ก็เป็นถุงตัว โครเมียมนะครับล้อเป็นของ DID ญี่ปุ่นเลยนะล้อนี่ทนแท้ๆเลยนะครับ เป็นสีเงินนะครับ อันนี้ใช้ยางขนาด 90 118 นะครับของ Bridgestone Battlax เลย อันนี้เป็นยางซิ่งยางดีนะครับนี่เป็นดิสเบรกประมาณนี้นะครับ ส่วนมาทางด้านซ้าย อันนี้เป็นตัวติดเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของตัว performance damper นะครับ เพื่อลดการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์นะครับ ก็ หลังจากที่เขาติดมาให้แล้วนะครับ มันจะมีความสั่นสะเทือนเนี่ยลดน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับคนขี่ ตอนติดกับหลังติดเนี่ยเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ มีถังไอน้ำมัน นะครับไอถังดักไอน้ำมันเครื่อง นะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องจะอยู่ในตัวนี้เลย จะอยู่ในตัวเฟรมของเขาเลยนะครับเนี่ยน้ำมันเครื่องจะอยู่ในนี้นะครับ นี่ตัวเติมน้ำมันเครื่องอยู่ข้างบนตรงนี้ นี่นะครับ เติมเข้าไปแล้วก็จะอยู่ในเฟรมเพื่อเขาหล่อเลี้ยงตัวในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 speed นะครับ เกียร์หน้า เกียร์1แล้วก็ที่เหลือก็งัดขึ้นหมดเลยนะครับ นี่จะเป็นที่พักเท้านะครับ นี่เป็นระบบหัวฉีดทั้งหมด ส่วนอันนี้ยังเป็นวินเทจก็คือจะเป็นในส่วนของตัวน้ำมันก๊อก2นะครับก๊อก1หมดคุณก็บิดบิดบิด นะครับก๊อก2ได้วิ่งได้ประมาณสักประมาณ นะครับ ก็ คุณก็เติมไปได้เผื่อมันฉุกเฉินจริงๆนะแต่จริงๆเราก็ไม่อยากแนะนำให้ใช้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องเก็บ ของนะครับ จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไว้เกี่ยวหมวกกันน็อกนะครับ ก็ใช้กุญแจดอกเดียวเลย กุญแจก็คือใช้ทั้งสตาร์ทนะครับ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันฝาถังน้ำมันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เลย นี่ นะครับ เป็นฝาถังน้ำมันแบบนี้เลย ก็วินเทจดีไหมล่ะนะครับ แล้วก็ปิด เรียบร้อยนะครับ ไล่มาก็จะเป็นตัว เห็นไหม เราล็อกหมวกกันน็อกนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่แทบไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าน่าจะหายนะครับ โดนตัดเหลือแต่ห่วงแน่นอนนะครับ ส่วน ที่เป็นโซ่เนี่ยมันเป็น โครเมียมครับ ถ้าเกิดคน เขาเรียกว่าไงอะคนเล่นรถมาก่อนเก่าๆเมื่อสมัยก่อนเนี่ยโครเมียมจะฮิตมากนะครับไม่ว่าจะเป็นดุมล้อหรือว่าในส่วนของตัวซี่ล้อซี่ลวดอะไรเงี้ยนะครับพยายามจะเอาไปชุบโครเมียมให้มันแวววาวนะครับก็นี่จะเป็นตัวบังโซ่นะครับแล้วก็มี ตัวโซ่ตัวสเตอร์ยางด้านหลังเนี่ยก็ใช้ของ Bridgestone Battlax เช่นเดียวกันนะครับเป็นขนาด110นะครับ90 18นะครับแล้วก็อันนี้ตัวเป็นตัวกันตกนะครับกันตกพร้อมตัวเกี่ยวของ โดยตัวเบาะเนี่ยจะเป็นแบบเรียบหมดเลยนะ ผมว่านั่งสบายอ่ะเป็นเบาะขนมปังที่นั่งนุ่มสบายมากนะครับ เนี่ยเป็นแบบนั่งสามสบายเลยนะครับใครอยากไปใส่กล่องหลังก็ถอดตัวกันตกกล่องนะครับแล้วก็ไปใส่ที่ใส่กล่องหลังเอาหรือว่าไปใส่ กระเป๋าข้างได้นะครับด้านหลังทั้งหมดก็ยังเป็นโครเมียมนะครับไฟเลี้ยว เป็นแบบทรงกลมเช่นเดียวกัน นะครับไฟเบรก จะเป็นอย่างนี้เลยวินเทจไหมล่ะสีสี่เหลี่ยมสีแดงอย่างนี้เลยนะครับท่อก็เป็นโครเมียมนะครับตัวส่วนของตัวท่อรถนะครับ ก็เป็นโครเมียม ให้เสียงค่อนข้างทุ้มระดับหนึ่งนะใครอยากจะเปลี่ยนท่อก็แล้วแต่ครับมีให้เลือกหลายแบรนด์อยากดังมากน้อยแค่ไหนนะครับโช้คอัพเป็นโช้คอัพคู่นะครับสามารถปรับ แข็งอ่อนได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยอยากได้แข็งมากก็เลื่อนมาสุดเลยมันก็จะสูงขึ้นมาด้วยแหละนะครับอันนี้คือปรับสุดเลย Asian style นะครับนี่ก็จะเป็นที่เก็บของทั้งหมดเลยนี่ ในส่วนของตัว ด้านนี้นะครับเปิดมานี่จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ เก็บเครื่องมือนี่ก็ล็อกไว้นะครับปิด ในส่วนนี้จะเป็นกล่องก็คือดึงออกมานะครับแต่นี้มันติดเขี้ยวอยู่เราไม่หักถอดมามี kickstart เป็น ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่สำคัญเลยก็คือตัววาล์วนะครับของตัว SR 400นะครับตัวนี้เลย indicator เวลาตอนเราจะสตาร์ทเราก็ต้องดูให้มันมีตาสีขาวๆขึ้นมาตรงนี้ นะครับโดยในส่วนของตัวยกวาล์วอยู่ตรงนี้เลย ยกตัวยกวาล์วอย่างนี้ก่อนนะครับ ยกเสร็จปั๊บมันก็จะเห็นเป็นตัว แล้วก็เราขยับให้เห็นตัวตาข้าวสีขาวๆนะครับถังน้ำมันทรงหยดน้ำเท่ๆนะครับอันนี้คือจะเป็น โดยรวมทั้งคันนะครับของ SR 400 ที่เป็นระบบ FI หรือหัวฉีดมาแล้วนะครับ เป็นไงไหมชอบไหม เดี๋ยวเราไปลองขี่กันดีกว่าครับ ครับ หลังจากทำความคุ้นชินนะครับกับเจ้า Yamaha SR 400 มาสักระยะหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิด ถามว่าถ้าเป็นมือใหม่แล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่นะครับสตาร์ทยากไหมมันก็ไม่ยากนะครับถ้า รู้จังหวะในการสตาร์ทนะครับในส่วนของตัว SR เอาเดี๋ยวส่วนสตาร์ทเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีนะครับเอา feel การขี่ก่อนมันเป็นรถคลาสสิกครับทุกอย่างมันยังเป็นคลาสสิกเมื่อสมัยสัก40 ปีที่แล้ว นะครับยังเป็น อันนี้ยังโชคดีนะเปลี่ยนเป็นหัวฉีดแล้วก็เป็นดิสหน้าแล้วนะครับไม่ได้เป็นตัวดรัมเบรกแล้วก็เป็นตัวคาบูนะครับ ทุกอย่างก็ยังเป็น วิวัฒนาการเมื่อสมัย 40 ปีนะครับ มันก็มีความคลาสสิกขี่ได้เรื่อยๆ สบายๆ นะครับ ความเร็วคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินนะครับ เต็มเหนียวแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก 120 เค้นๆเนี่ยประมาณเกือบ 140 แต่ก็มันก็เป็นการเค้นเครื่องจนเกินไปนะครับ ก็ขี่อยู่ประมาณนี้ 60-80 ผมว่า เป็นการถนอมรถไปในตัวนะครับ มุมมองทัศนวิสัยการสั่นสะเทือน ก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามสไตล์ของรถคลาสสิกซึ่งเป็นสูบเดียวลูกโต 400 cc นะครับ เนี่ยขี่แล้วก็มันสบายๆเรื่อยๆเพลินๆนะครับ ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 70-80 เนี่ย8ถ้าสักประมาณ 60 เนี่ยรถจะไม่ค่อยสั่นแต่เมื่อสักเกิดสัก 70 เกือบ 80 เนี่ยจะมีอาการสั่นขึ้นมานะครับ สั่นแบบสถานรู้สึกนะครับ แต่ก็เป็นสไตล์เขาอันนี้เราถ้าเกิดคนจะซื้อก็ต้องยอมรับ ในความเป็นสไตล์ของเขานะครับ รอบเครื่องนะครับ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ 3,500 รอบต่อนาที นะเนี่ยก็ขี่สบายๆตัวรถไม่สูงมากนะครับ ตัวรถมีน้ำหนักเบา ผู้หญิงขี่ ง่ายนะครับ ผู้ชายก็ขี่สบาย เป็นรถคลาสสิกที่ใช้งานได้ทุกวันนะครับ ถ้าหัวเข่าคุณไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เนี่ย การจราจรในเมืองเนี่ยบอกเลยไม่เป็นปัญหา เพราะว่าตัวรถทรงเขาเล็กมี engine brake เหมือนกันนะเวลาตอน change เกียร์มา เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกประกับอะไรต่างๆเนี่ย feel ตรงนี้คือ คลาสสิกเลยนะครับ ดูแล้วมีความ วินเทจจ๋าๆนะ เห็นว่าใครที่ชอบแนวนี้ครับก็ต้องรับได้กับเขาที่เป็นแนวคลาสสิกประมาณนี้ มีอาการว่าวเกียร์เล็กน้อยนะครับ ลากมาสักโหตอนนี้ก็เริ่มสะเทือนเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามสไตล์ เรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดคนจะซื้อจริงๆนะก็อาจจะต้องแนะนำไปในส่วนของตัว ติดตั้งพวก oil cooler เพิ่มนะครับ oil cooler ที่ เป็นแบบว่าระบายความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็ติดไฟแดงนาน นะครับเครื่องนี้ไม่มีที่ระบายอากาศนะครับมันเป็นแค่อันนี้เป็นระบายความร้อน ด้วยอากาศเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มี ลมผ่านเนี่ยมันก็จะสะสมความร้อนไว้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขี่ให้รถมัน มีอากาศไหลผ่านบ้างนะครับเครื่องมันจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับเพราะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววัด ความร้อนของตัวน้ำมันเครื่องนะครับที่ติดบริเวณ ฝาถังน้ำมันเครื่องนะครับนี่น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับเห็นกันอยู่ชัดเจนนะ ก็โดยรวมอ่ะ ขี่แล้วก็สบายครับ เรื่อยๆนะไม่ได้เน้นสมรรถนะมากนะครับไม่ได้เน้น โหนโค้งหรืออะไรกันมากมายนักนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะสนุกกับโค้งมันก็ไปได้นะแต่ก็คือมันก็ไปได้ระดับหนึ่งไม่ได้แบบว่า ขี่แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ สนุกสนานเหมือนรถสปอร์ตนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะไปเปลี่ยนเป็นแนว cafe racer นะครับ ก็ไปใส่ในส่วนของตัว แฮนด์ที่ต่ำลงไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางให้มันดู สปอร์ตสปอร์ตหน่อยท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ feel โดยรวมนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ขี่สบายนะครับ ไม่ได้สนุกมากมายนะครับ แต่ว่าก็เท่ๆ มันมีความเท่เป็นของตัวเองนะครับ SR 400 นะ ใครที่ชอบ feel ประมาณนี้ก็ลองไปดูครับที่ Yamaha Rider Club นะครับ ไปแล้วไปขี่ต่อดีกว่า
GoLike ไปที่ชอบ